จริยธรรมร้ายแรงนะครับเครื่องมือดับนักการเมืองก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าตอนนี้กระแสนะครับที่ในโลกโซเชียลมีการพูดถึงเรื่องนี้เป็นอย่างมากเรื่องของการที่คุณช่อเองนะครับโดนเรื่องของจริยธรรมร้ายแรงแล้วโดนตัดสิทธิ์ทางการเมืองตลอดชีวิตซึ่งแน่นอนครับก็มีหลายฝ่ายเนี่ยออกมาวิพากษ์วิจารณ์และออกมาพูดถึงเรื่องนี้นะครับแล้วก็บอกได้เลยว่านะครับก็ต้องบอกก่อนว่าเนี่ยหลายๆคนก็ถามนะครับก็หลายๆคนก็อยากจะรู้ว่าเอ๊ะ มาตรฐานและกรอบคำว่านะครับจริยธรรมร้ายแรงนะมันมีอะไรบ้างซึ่งแน่นอนครับว่าตอนนี้นะครับก็มันมีหลายๆคนนะครับต้องบอกว่ามีนักการเมืองหลายๆคนที่โดนเรื่องของจริยธรรมร้ายแรงซึ่งแน่นอนครับบางคนก็โดนตัดสิทธิ์ตลอดชีวิตบางคนก็โดนตัดสิทธิ์สิบปีบางคนก็โดนตัดสิทธิ์ห้าปีอันนี้ก็ว่ากันไปซึ่งแน่นอนครับว่าเรื่องนี้มันก็เป็นที่ถกเถียงกันว่าเอ๊ะ แต่ละคนแต่ละกรณีเนี่ยนะครับมัน มันผิดขนาดไหนนะครับและคำว่าจริยธรรมร้ายแรงเนี่ยมันมีกรอบของมันหรือเปล่าว่าเอ้ยทำแบบนี้นะคือผิดทำแบบนี้คือไม่ผิดนะครับการทำมาตรฐานของจริยธรรมมีอะไรบ้างซึ่งแน่นอนครับว่าประชาชนเองก็ข้องใจและก็สงสัยนะครับหลายๆคนก็อยากจะรู้ซึ่งแน่นอนครับว่า ตอนนี้มันก็มีการวิพากษ์วิจารณ์ไปต่างๆนานาเพราะว่ากรณีที่คุณช่อเองโดนเนี่ยนะครับจริยธรรมร้ายแรงเนี่ยเนื่องจากว่าคุณช่อเองมีการโพสต์ข้อความเกี่ยวกับนะครับพระมหากษัตริย์นะครับหรือเกี่ยวกับสถาบันเนี่ยแต่ไม่ได้โพสต์ตอนขณะเป็นนักการเมืองนะครับไม่ได้โพสต์เป็นขณะเป็นนักการเมืองแต่โพสต์ก่อนหน้านั้นนะครับก่อนหน้านั้นนะครับผมก็ไม่แน่ใจว่ามีการโพสต์ก่อนหน้านั้นนานขนาดไหนนะครับแต่บอกว่ามีการโพสต์ก่อนหน้านั้นเห็นว่าตามข่าวในข้อมูลข่าวก็บอกว่าโพสต์มาตั้งแต่สิบสามปีที่แล้วก็คือตั้งแต่ยังเป็นนักเรียนยังเป็นนักศึกษาอยู่เป็นอะไรเงี้ยก็มีอะไรเงี้ยนะครับก็ต้องบอกก่อนว่าอันนี้ไม่แน่ใจนะครับว่าตามข้อมูลที่ออกมาซึ่งแน่นอนครับว่าแต่ขณะที่คุณช่อเองเป็น นักการเมืองและเป็นสสนะก็ไม่ได้โพสต์ถึงเรื่องนี้แต่ว่านะครับเอา นักร้องเรียนเนี่ยก็ได้เอาข้อมูลเก่านะครับข้อมูลเก่าที่มีการโพสต์เนี่ยแล้วเอามาร้องซึ่งพอมาร้องปุ๊บแล้วก็มีการตรวจสอบแล้วว่ามันก็ผิดจริยธรรม ร้ายแรงซึ่งแน่นอนว่าไอ้ตรงเนี้ยมันก็เป็นข้อคำถามว่าเอ๊ะถ้ามันเป็นแบบสมมุติว่าตอนเป็นนักการเมืองเราโพสต์เนี่ยอ่ะโอเคอันนี้มันก็จะเป็นอีกอีกอีกประเด็นหนึ่งที่ว่าเอ้ยมันอาจจะผิดจริงๆถูกต้องไหมแต่อันเนี้ยมันเป็นประเด็นที่ว่าโพสต์เก่าแล้วเอามาตัดสิทธิทางการเมืองเนี่ยอันนี้มันมันก็ดูแปลกๆดูนะครับความรู้สึกของแต่ละคนก็บอกว่าเฮ้ยมันเป็นเหตุการณ์เก่าแล้วเอาเหตุการณ์เก่ามาย้อนในการกระทำความผิดของนักการเมืองแล้วมาตัดสิทธินักการเมืองแบบนี้มันจะถูกต้องหรือเปล่าซึ่งแน่นอนครับว่าเรื่องนี้หลายๆคนก็มีการวิพากษ์วิจารณ์กันออกไปโหในมุมฟ้างซึ่งแน่นอนครับว่าในฐานะประชาชนเนี่ยเราก็สามารถวิพากษ์วิจารณ์ได้นะครับแน่นอนครับว่าการวิพากษ์วิจารณ์แต่ละมุมเนี่ยนะครับมันก็แตกต่างกันไปแต่ละความคิดก็แตกต่างกันไปแต่ละข้อมูลที่แตกต่างกันไปซึ่งแน่นอนครับอย่างที่ผมเคยย้ำเสมอว่าไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นก็แล้วแต่นะครับ ถ้าเกิดว่านะครับประชาชนมีการวิพากษ์วิจารณ์นะครับมีการวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยประชาชนเองอย่าทะเลาะกันเองนะครับอย่าวิพากษ์วิจารณ์สมมติเราวิพากษ์วิจารณ์แบบนี้นะครับวันนี้ต้องยอมรับว่ามีทั้งคนที่ชอบคุณช่อและไม่ชอบคุณช่อคนที่ชอบคุณช่อก็อาจจะมีข้อมูลหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มาอธิบายนะครับเพื่อจะให้เข้าข้างทางคุณช่อและคนที่ไม่ชอบก็หาข้อมูลมาทุกอย่างเพื่อจะบอกว่าคุณช่อผิดนะครับก็ว่ากันไปแต่สองฝ่ายนี้นะครับเมื่อวิพากษ์วิจารณ์แล้ววิเคราะห์กันแล้วนะครับก็ต่างคนต่างอยู่นะครับไม่ต้องเอามาถกเถียงกันเพราะถ้าถกเถียงกันมันก็กลายเป็นว่าประชาชนทะเลาะกัน สำหรับผมผมออกผมย้ำเสมอว่าวันนี้ประชาชนทะเลาะกันไม่เกิดประโยชน์อะไรไม่เกิดประโยชน์อะไรเลยนะครับประชาชนทะเลาะกันเนี่ยไม่เกิดประโยชน์อะไรกันวันนี้นะครับเราสามารถวิพากษ์วิจารณ์นักการเมืองได้วิพากษ์เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้เราสามารถที่จะวิเคราะห์การเมืองนะครับวิเคราะห์เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตั้งคำถามกับนักการเมืองตั้งคำถามกับนักการเมืองเป็นสิทธิที่ประชาชนทุกคนทุกคนทำได้และผมก็อยากให้ประชาชนทุกคนทำด้วย การที่เราตั้งคำถาม ไปกับนักการเมืองตั้งคำถามกับพรรคการเมืองนะครับวิพากษ์วิจารณ์ในสิ่งที่เกิดขึ้นในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นข้อมูลข่าวที่เกิดขึ้นการกระทำที่เกิดขึ้นอันนี้เราสามารถวิพากษ์วิจารณ์ได้และก็จะสะท้อนคำถามได้แต่ประชาชนไม่ต้องทะเลาะกันอย่างที่บอกว่าวันนี้เราอาจจะชอบพรรคพรรคหนึ่ง ชอบนักการเมืองคนหนึ่งนะครับเราก็มีความรู้สึกว่าเอ้ยเราชอบนักการเมืองนี้เราชอบพรรคการเมืองนี้นะครับแต่เราไม่ชอบพรรคการเมืองนี้ไม่ชอบนักการเมืองคนนี้เราก็ไปวิพากษ์วิจารณ์ไปตั้งคำถามไปจับผิดไปอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราก็อยากจะทำเราก็ทำทำของเราไปนะครับถามว่าวันนี้คนที่นะครับคนที่เขาชอบนักการเมืองคนนั้นคนที่ชอบนักพรรคการเมืองคนนั้นเขาชอบเราไหมเขาก็ย่อมไม่ชอบเราอยู่แล้วถูกต้องไหมก็เหมือนกับเราเองสมมติเราชอบนักการเมืองคนนี้ชอบพรรคการเมืองคนนี้มีคนมานะครับวิจารณ์พรรคการเมืองคนนี้นะครับนักการเมืองคนที่เราชอบพรรคการเมืองที่เราชอบเราอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยเราก็ไม่ชอบคนคนนี้แต่จริงๆแล้วถามว่า ผมอยากให้ทุกคนคิดอย่างนี้ว่ามันเป็นสิทธิ์ของเขา เขาสามารถวิพากษ์นักการเมืองได้พรรคการเมืองได้ก็ปล่อยเขาครับเราก็สามารถวิพากษ์ได้ต่างคนต่างวิพากษ์วิจารณ์ไม่ไม่จำเป็นต้องทะเลาะกันเราไม่จำเป็นจะต้องไปปกป้องนักการเมืองนะครับคนที่เราชอบเราไม่จำเป็นต้องต้องไปปกป้องนักการเมืองคนที่เราชอบแต่ถ้าเราคิดว่าเฮ้ยข้อมูลของเขาเนี่ยที่เขามามามาว่านักการเมืองคนนี้มันไม่ถูกต้องอ่ามันเป็นข้อมูลเท็จมันเป็นข้อมูลไม่จริงหรือการที่เขามาว่านักการเมืองอ่าพรรคการเมืองเนี่ยมันเป็นข้อมูลที่ไม่จริงข้อมูลข้อข้อมูลเท็จเราก็เอาข้อมูลจริงและและก็ข้อมูลที่เรารู้มีข้อมูลจริงมีหลักฐานเอาข้อมูลที่เป็นความจริงเนี่ยเอาออกมาเปิดโปงเอาออกมาให้ให้เขารู้สุดท้ายแล้วคนที่เขามาวิพากษ์วิจารณ์โดยข้อมูลเท็จนะครับโดยหลักฐานเท็จเขาก็แพ้เองถูกต้องไหมเราไม่ต้องไปโต้ตอบกับเขาเราไม่ต้องไปทะเลาะกับเขาแต่วันนี้ถ้าเขาวิพากษ์วิจารณ์หรือเขาเอาข้อมูลเท็จออกมาเราก็เพียงแค่นำเสนอข้อมูลอีกด้านหนึ่งที่เป็นความจริงออกมาแต่เราไม่ต้องไปตอบโต้กับเขาไม่ต้องไปชนกับเขาเฮ้ยข้อมูลมันเป็นงี้ไม่ต้องครับต่างคนต่างอยู่ในจุดของตัวเองผมเชื่อว่าประชาชนแต่ละคนเนี่ยมีวิจารณญาณในการตัดสินใจมีวิจารณญาณในการที่จะเข้ามาชมเข้ามาดูแล้วตัดสินใจในเรื่องที่เรานำเสนออยู่แล้วเพราะฉะนั้นวันนี้ เราเองนะครับมีหน้าที่นำเสนอแต่เราไม่มีไม่ไม่มีหน้าที่ที่จะไปทะเลาะใครประชาชนอย่าทะเลาะกันเองครับอย่างที่ผมบอกว่าวันนี้นะครับใครจะแบ่งเป็นสีอะไรก็ช่างนะครับอย่าไปทะเลาะกันเองครับประชาชนทะเลาะกันเองไม่เกิดประโยชน์ประชาชนทะเลาะกันเองคนที่ได้ประโยชน์คือพรรคการเมืองและนักการเมืองวันนี้เราไม่จำเป็นครับสิ่งที่เราต้องทำก็คือหนึ่งวิพากษ์วิจารณ์นักการเมืองนะครับวิพากษ์วิจารณ์พรรคการเมืองวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลวิพากษ์วิจารณ์ฝ่ายค้านวิพากษ์วิจารณ์ให้หมดแต่ละคนทำหน้าที่ในการที่จะตรวจสอบเพราะทุกการตรวจสอบทุกการวิพากษ์วิจารณ์ทุกการตั้งคำถามมันเป็นประโยชน์ต่อประชาชนอันนี้คือสิ่งที่ดีแต่ถ้าประชาชนทะเลาะกันเองมันไม่เกิดประโยชน์อะไรเลยฝากเอาไว้นะครับยังไงเดี๋ยววันนี้นะครับผมก็จะเอาออกมาให้ทุกคนได้ทราบเพราะหลายๆคนก็ถามว่าเอ๊ะ คำว่ามาตรฐานของจริยธรรมที่ร้ายแรงเนี่ยมันมีกรอบยังไงมันมีอะไรบ้างที่เป็นกรอบว่าเอ้ยอย่างนี้คือทำอย่างนี้นะครับวันนี้ก็คือเดี๋ยวเราต้องมาย้อนดูก่อนนะครับว่าเอ๊ะนักการเมืองหญิงเอาแค่ของผู้หญิงก่อนนะครับนักการเมืองแต่ละคนที่โดนนะครับที่โดนเรื่องของอ่าจริยธรรมเนี่ยนะครับมีใครบ้างนะครับจริยธรรมร้ายแรงเนี่ยเครื่องมือดับนักการเมือง ย้อนนะครับสี่นักการเมืองหญิงเนี่ยหมดอนาคตทางการเมืองจากพิษมาตรฐานจริยธรรมร้ายแรงก็คือหนึ่งเนี่ยปวีณาไกรคุปต์นะครับกนกวรรณศิราวัลย์นะครับธนิการนะครับพรพงษาโรจน์นะครับกันนิกาวานิชนะครับ คดีนะครับคาศาลอีกสามรายนะครับฉลองนะครับแล้วก็ภูมิสิทธิ์นะครับนาทีและก็สสพรรคอดีตสสพรรคภูมิใจไทยนะครับมาตรฐานทางจริยธรรมของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยและผู้ดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระรวมถึงผู้ที่ รวมถึงนะครับผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินและหัวหน้าหน่วยนะครับงานธุรการของศาลรัฐธรรมนูญและองค์กรอิสระ ซึ่งประกาศใช้เมื่อวันที่ สามสิบ มกราคม สองห้าหกหนึ่ง และโดยรัฐธรรมนูญ สองห้าหกศูนย์ มาตรานะครับสองหนึ่งเก้า วรรคสอง กำหนดให้บังคับใช้แก่สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร สส นะครับวุฒิสมาชิกวุฒิสภา สว และคณะรัฐมนตรีด้วย ขณะนี้ได้มีนักการเมืองถึง สี่ คนแล้วที่ต้องสังเวยให้กับมาตรฐานทางจริยธรรมโดย สาม คนถูกตัดสิทธิ์สมัครเลือกตั้งตลอดชีวิตห้ามดำรงตำแหน่งการเมืองตลอดชีวิตและตัดสิทธิ์เลือกตั้งนะครับเป็นเวลา สิบ ปี ส่วนอีกคนถูกตัดสิทธิ์นะครับสมัครเลือกตั้งและห้ามดำรงตำแหน่งทางการเมืองตลอดชีวิตแต่ไม่ถูกตัดสิทธิ์เลือกตั้ง ที่น่าแปลกใจก็คือผู้พิพากษานะครับผิดมาตรฐานจริยธรรมร้ายแรงทั้งสี่คนล้วนแต่เป็นนักการเมืองหญิงทั้งสิ้นนะครับช่อนะครับสังเวยจริยธรรมผู้ที่ถูกนะครับศาลฎีกาพิพากษามีความผิดตามจริยธรรมร้ายแรงรายล่าสุดคือช่อนะครับพันนิกาวานิชอดีตสสพรรคอนาคตใหม่โดยเมื่อวันที่ ยี่สิบ กันยายน สองห้าหก เนี่ยศาลฎีกาได้มีคำพิพากษาให้นางสาวกันนิกาเนี่ยนะครับมีความผิดกรณีโพสต์ข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก นะครับพาดพิงสถาบันสมัยก่อนเป็นนักการเมืองสมัยก่อนเป็นนักการเมืองนะครับต่อมาได้รับเลือกตั้งให้ดำรงตำแหน่งสสภาพถ่ายและข้อความดังกล่าวยังคง ยังคงปรากฏอยู่ในบัญชี Facebook ในลักษณะเป็นสาธารณะ บุคคลทั่วไปสามารถเข้าไปดูได้อย่างต่อเนื่องศาลจึงนะครับสั่งถอนสิทธิ์รับสมัครเลือกตั้งตลอดชีวิตและไม่มีสิทธิ์ดำรงตำแหน่งทางการเมืองตลอดชีวิต คดีนี้นะครับสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือว่าปปช.เป็นผู้ร้องยื่นขอให้ศาลวินิจฉัยอันสืบเนื่องมาจากนายศรีสุวรรณจันยายื่นหนังสือให้ตรวจสอบนางสาวพันนิกานะครับกรณีโพสต์ภาพและข้อความใน Facebook ที่ทำให้ประชาชนเข้าใจไปในทางที่อาจจะเชื่อมโยงกับสถาบันนะครับเป็นพฤติการหรือการกระทำที่ส่อไปทางขัดมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรงต่อมาเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองห้าหกห้า เนี่ยปปช.มีมติเอกฉันท์ชี้มูลความผิดฐานผิดจริยธรรมร้ายแรงคดีนะครับจริยธรรมร้ายแรงเนี่ยเมื่อศาลฎีกาพิพากษาแล้วถือเป็นอันจบไม่สามารถอุทธรณ์ได้อีก นะครับ ย้อนนะครับสามรายที่ผิดจริยธรรมนับตั้งแต่นะครับมาตรฐานจริยธรรมบังคับใช้เป็นนะครับเมื่อ สามสิบ มกราคม สองห้าหกหนึ่งเนี่ยมีนักการเมืองถูกศาลฎีกาพิพากษาและคดีสิ้นสุดแล้วสี่รายเนื่องนะครับเนื่องจากเนื่อง ซึ่งนะครับซึ่งนะครับนอกจากช่อพันนิกาแล้วก่อนหน้านี้นะครับก็มีสามนักการเมืองหญิงถูกพิพากษา ได้แก่หนึ่งนะครับปรินา ปารินาไกรคุปเนี่ยถูกศาลพิพากษาเมื่อวันที่ เจ็ด เมษายน สองห้าหกห้า ให้พ้นตำแหน่งสสราชบุรีพรรคพลังประชารัฐมีผลนะครับนับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองห้าหกสี่ ซึ่งเป็นวันที่ศาลสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่กรณีครอบครองเอกสารสิทธิ์สปก.โดยมิชอบเพื่อทำเป็นฟาร์มเลี้ยงไก่ศาลสั่งเพิกถอนสิทธิ์รับสมัครเลือกตั้งห้ามดำรงตำแหน่งทางการเมืองตลอดชีวิตและถอนสิทธิ์การเลือกตั้งเป็นเวลาสิบปีคำถามคือ ครับเอากรณีนี้ก่อนกรณีของคุณปรีปาปารินาไกรคุปเนี่ยนะครับ กรณีครอบครองเอกสารสิทธิ์นะครับสปกหนึ่งอ่าสปกนะครับอ่าโดยมิชอบเนี่ยเพื่อทำฟาร์มเลี้ยงไก่ศาลสั่งเพิกสิทธิ์รับสมัครในการเลือกตั้งห้ามดำรงตำแหน่งทางการเมืองตลอดชีวิตและถอนสิทธิ์การเลือกตั้งเป็นเวลาสิบปีแล้วคำถามคือในการครอบครองเอกสารสิทธิ์สปกอ่าสปกเนี่ยโดยมิชอบเนี่ยนะครับผิดกฎหมายอาญาหรือเปล่านะครับเพราะล่าสุดเนี้ยเห็นว่ายังไม่มีการสั่งฟ้องเรื่องของตรงนี้เลยแต่ผิดจริยธรรมไปแล้วอันนี้ผิดจริยธรรมไปแล้วนะครับอ่ะถ้าถามว่าวันนี้ครอบครองเอกสารสิทธิ์นะครับของสปกนะครับต้องผิดเรื่องของกฎหมายอาญาด้วยหรือเปล่าผิดกฎหมายอื่นด้วยหรือเปล่าหรือผิดแค่จริยธรรมอย่างเดียวอันนี้เป็นการตั้งประเด็นเอาไว้นะครับสองเนี่ยกนกวรรณนะครับวิราวัณอดีตรัฐมนตรีช่วยศึกษาธิการพรรคภูมิใจไทยถูกศาลฎีกาพิพากษาเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองห้าหก กรณีนะครับร่วมกันสนับสนุนออกโฉนดที่ดินโดยมิชอบในพื้นที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ปราจีนบุรีศาลมีคำพิพากษาให้เพิกถอนสิทธิ์รับสมัครเลือกตั้งห้ามดำรงตำแหน่งทางการเมืองตลอดชีวิตและนะครับเพิกถอนสิทธิ์การเลือกตั้งเป็นระยะเวลาสิบปีกรณีนี้นะครับ หนึ่งก็คือถ้าเป็นการสนับสนุนออกโฉนดโดยมิชอบด้วยกฎหมายเนี่ยก็แสดงว่าปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบมีความผิดทางอาญาหรือเปล่าแต่ล่าสุดนี้รู้สึกว่ามีคำมีศาลยกฟ้องในกรณีนี้อยู่นะครับก็ซึ่งต้องบอกว่าเอ๊ะแล้วสุดท้ายจริยธรรมมันคืออะไรกันแน่นะครับแล้วทำไม การทำผิดก็อย่างที่บอกว่าเอ๊ะวันนี้ถ้าทำผิดในกฎหมายอาญาหรือกฎหมายแพ่งก็ว่ากันไปตัวตามตัวกฎหมายหรือเปล่าการที่ใช้คำว่าผิดจริยธรรมนะครับตรงนี้แล้วมาตัดสิทธิทางการเมืองอันเนี้ยมันใช่หรือเปล่าเพราะว่าถามว่าวันนี้การที่ตัดสิทธิ์ทางการเมืองแล้วไม่ให้ลงรับสมัครเลือกตั้งเนี่ยผมว่าเรื่องของการที่ว่าประชาชนจะเลือกใครหรือไม่เลือกใครดีฝ่าแต่ถามว่าถ้าเขาผิด มาตรากฎหมายอาญาก็ว่ากันไปตามกฎหมายอาญานะครับผิดผิดกฎหมายที่แพ่งก็ว่ากันไปตามกฎหมายแพ่งแต่เนี้ยผิดกฎหมายจริยธรรมซึ่งแน่นอนครับหลายๆคนก็มองว่าเอ๊ะกรอบของจริยธรรมเป็นไงเดี๋ยวก็คงจะต้องมีนะครับสามเนี่ยคือธนิการนะครับพรพงษาโรจน์อดีตสสนะครับกทมพรรคพลังประชารัฐศาลมีคำสั่งพิพากษาเมื่อวันที่สามสิงหาคมสองห้าหกในกรณีเสียบบัตรแทนกันระหว่างการพิจารณาร่างพรบเหรียญราชนะครับรุจินะครับของรัชกาลที่สิบศาลสั่งพ้นสสนับตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดสิงหาคมสองห้าหกสี่ อันเป็นวันที่ศาลฎีกามีคำสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่นะครับเพิกถอนสิทธิสมัครเลือกตั้งตลอดชีวิตไม่มีสิทธิ์ดำรงตำแหน่งทางการเมืองใดๆและเพิกถอนสิทธิ์นะครับการเลือกตั้งมีกำหนดนะครับตลอดระยะเวลาสิบปีอันนี้เป็นกรณีเสียบบัตรแทนนะครับเป็นกรณีเสียบบัตรแทนกรณีแรกเนี่ยสองกรณีแรกเนี่ยอีกอันนึงเป็นกรณีครอบครองอีกอันนึงเป็นกรณีออกโฉนดอันนี้เป็นกรณีที่เสียบบัตรแทนนะครับที่โดนนะครับแล้วก็ศาล คดีคาศาลเนี่ยอยู่ทั้งหมดสามรายนะครับนอกจากนั้นยังมีนะครับคดีความผิดจริยธรรมร้ายแรงเนี่ยที่ปปชชี้มูลไปแล้วเนี่ยและยังอยู่ในศาลฎีกาอีกสามรายนะครับกรณีเสียบบัตรแทนกันในห้องประชุมสภาประกอบไปด้วยนายฉลองเทิดวีระพงศ์อดีตสสพัทลุงพรรคภูมิใจไทย สองนะครับนายภูมิสิทธิ์คงมีอดีตนะครับสสพัทลุงพรรคภูมิใจไทยสามนางนาทีราชกิจประการอดีตสสบัญชีรายชื่อของพรรคภูมิใจไทยนะครับสอบจริยธรรมสองรายนะครับ ขณะเดียวกันยังมีคดีนะครับจริยธรรมร้ายแรงที่อยู่ในระหว่างการไต่สวนของปปชได้แก่นะครับหนึ่งคดีกล่าวหานายสุพลจุนใสสสชุมพรเนี่ยเขตสามพรรคพลังประชาชาติไทยนะครับ พรรค พรรครวมพลังประชาชาติไทยกรณีนะครับถือครองเข้าทำประโยชน์ในที่ดินนะครับผบทห้าท้องที่นะครับตำบลเกาะพะงันอำเภอเกาะพะงันจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับนำที่ดินไปเสนอขายให้กับบุคคลอื่นทั้งที่เป็นที่ดินที่อยู่ในความครอบครองของกรมธนารักษ์ที่ห้ามไม่ให้มีการซื้อขายนะครับสองกรณีกล่าวหานะครับนายเอกราชช่างเหลาสสบัญชีรายชื่อพรรคภูมิใจไทยกรณีมีส่วนเกี่ยวข้องกับปัญหาการทุจริตเงินจำนวนสี่ร้อยสามสิบเอ็ดล้านบาทของสหกรณ์ออมทรัพย์ครูขอนแก่นเมื่อปีสองห้าหกสอง ทั้งยังมีกรณีออกเอกสารสิทธิ์ในที่ดินโดยมิชอบอีกหลายสิบรายโดยเป็นสสอย่างน้อยหกรายและสวอย่างน้อยหนึ่งรายนะครับกรณีของช่อพันนิกานะครับวานิชก็เสมือนถูกประหารชีวิตทางการเมืองนะครับด้วยพิษมาตรฐานจริยธรรมร้ายแรงคงไม่ใช่นักการเมืองรายสุดท้ายอย่างแน่นอนจะ ต้องมีนะครับคนได้รับโทษทัณฑ์ทำนองนี้ตามมาอีกแน่ๆนะครับแน่นอนครับว่าคุณช่อคงไม่ใช่เป็นคนสุดท้ายแน่นอนที่จะออกมานะครับอย่างเรื่องของมาตรฐานจริยธรรมทีนี้เราก็อยากจะรู้ว่าหลายๆคนเนี่ยอยากรู้ว่าเอ๊ะกรอบหรือศาลเนี่ยตัดสินเรื่องของมาตรฐานจริยธรรมยังไงซึ่งแน่นอนครับว่าวันนี้นะครับก็จะเอาข้อมูลตรงนี้มาให้ทุกคนได้รับทราบว่าเอ๊ะกรอบและของไอ้นี่มีจริยธรรมมันยังไงก็คือหนึ่งมาตรฐานทางจริยธรรมนะครับมาตรฐานทาง มาตรฐานทางจริยธรรมนะที่ประกาศใช้นะครับเมื่อวันที่สามสิบมกราคมสองห้าหกหนึ่งและใช้บังคับแก่สสสวและครม.ด้วยนั้นนะครับสาระสำคัญมันอยู่ที่นะครับหมวดที่หนึ่งถึงหมวดที่สามว่าด้วยเรื่องของมาตรฐานจริยธรรมที่จะต้องปฏิบัติโดยหมวดที่สำคัญที่สุดก็คือหมวดที่หนึ่งนะหมวดที่หนึ่งเนี่ยนะครับมาตรฐานทางจริยธรรมเป็นอุดมการณ์นะครับข้อที่ห้านะครับถึงข้อที่สิบนะครับหากใครถูกตัดสินว่าผิดจะเข้าข่ายมาตรฐานผิดจริยธรรมอย่างร้ายแรงนะครับที่มีเนื้อหาประกอบด้วยนะครับ ข้อที่ห้านะครับต้องยึดมั่นและธำรงไว้ซึ่งการปกครองนะครับประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยอันนี้คือข้อห้านะครับต้องยึดมั่นและธำรงไว้ซึ่งนะครับการปกครองประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนะครับตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยนะครับข้อที่หกเนี่ยต้องพิทักษ์รักษาไว้ซึ่งสถาบันพระมหากษัตริย์เอกราชอธิปไตยบูรพาพนะครับแห่งอาณาเขตและเขตที่ประเทศไทยมีสิทธิอธิปไตยนะครับเกียรติภูมิและผลประโยชน์ของชาติและความมั่นคงของรัฐและความสงบเรียบร้อยของประชาชน ข้อที่เจ็ดต้องถือผลประโยชน์ของประเทศชาติเหนือกว่าผลประโยชน์ส่วนตนนะครับข้อแปดการปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตไม่แสวงหาผลประโยชน์โดยมิชอบเพื่อตนเองหรือผู้อื่นหรือมีพฤติกรรมที่รู้เห็นยินยอมให้ผู้อื่นใช้ตำแหน่งหน้าที่ของตนแสวงหาผลประโยชน์โดยมิชอบข้อเก้าเนี่ยต้องไม่ขอไม่เรียกไม่รับหรือยอมรับทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดนะครับประการใดที่อาจจะให้นะครับกระทบกระเทือนต่อการปฏิบัติหน้าที่ข้อที่สิบต้องไม่รับของฝันของกำนันนะครับทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดเว้นแต่เป็นการได้รับการให้โดยธรรมจรรยาและการรับที่มีบทบัญญัติแห่งกฎหมายระเบียบหรือข้อบังคับรับไว้ซึ่งแน่นอนครับว่าถ้ากรอบนี้นะครับกรอบนี้เป็นกรอบที่ใช้บังคับกับทุกคนนะครับใช้บังคับกับทุกคนก็เป็นสิ่งที่ดีแต่คำถามคือตอนนี้มันมีหลายๆคนนะครับหลายๆคนซึ่งแน่นอนครับว่าตอนนี้อาจจะเป็นเพราะว่าเอ๊ะคนที่โดนไปร้องเนี่ย นะครับคนที่โดนไปร้องเนี่ยเพราะมีการไปร้องหรือเปล่าแต่หลายๆคนนะครับที่ถ้าพูดถึงตามเนี้ยโอ้โหผมว่ามีหลายคนนะครับที่ตอนนี้โดนคดีความอยู่นะครับอ่าให้ถือผลประโยชน์ของชาติเหนือฝ่าผลประโยชน์ของส่วนตนเนี่ย อันเนี้ยก็มีหลายคนคนที่รับสวยรับสินบนนะครับทุจริตคอร์รัปชันโกงกินนะครับคนที่เข้าไปพัวพันกับสิ่งผิดกฎหมายคนที่ไปฝากนะครับอ่าฝากอ่าคนที่อ่าเป็นคนรู้ใจของตัวเองไปรับราชการแบบเนี้ย นะครับถามว่าผิดไหมผิดจริยธรรมไหมเพราะอะไรครับเพราะคนรู้ใจของตัวเองเนี่ยเป็นผลประโยชน์ของตัวเองถูกต้องไหมเอาคนรู้ใจของตัวเองไปฝากนะครับให้รับราชการมันไม่ได้เป็นผลประโยชน์ของชาติแล้วทำให้ชาติเสียผลประโยชน์หรือเปล่าอันนี้ผิดหรือเปล่าอันเนี้ยก็คือต้องบอกก่อนว่าวันนี้นะครับมันเป็นที่ถกเถียงกันว่าเอ๊ะการบังคับใช้นะครับกฎหมายเรื่องของจริยธรรมเนี่ยนะครับมันใช้บังคับกับกลุ่มบุคคล เฉพาะ หรือว่าบังคับใช้ทั้งหมดนะครับอย่างที่ว่ายึดและทำรงไว้ในการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ซึ่งถ้าตามกรอบเนี้ยนะครับตามกรอบเนี้ยว่ายึดมั่นทำรงไว้ในซึ่งการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขตามพระอาณาจักรไทยอันเนี้ยก็เป็นก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับ ต้องพิทักษ์รักษาไว้ซึ่งสถาบันพระมหากษัตริย์เอกราชอธิปไตยบูรพานะครับแห่งอาณาเขตและเขตที่ประเทศไทยมีสิทธิอธิปไตยนะครับเกียรติภูมิและผลประโยชน์ของชาติและความมั่นคงของรัฐและความสงบเรียบร้อยของประชาชนคำถามนะครับต่อมานี่คำถามอันนี้อันนี้ก็คือของเรื่องของที่มีการโพสต์เรื่องของดูหมิ่นศาสนาหรือดูหมิ่นอะไรคำถามต่อไปเนี่ยก็คือถามว่าอันนี้เฉพาะพรรคการเมืองนักการเมืองหรือเปล่า นักนักการเมืองหรือเปล่าอ่าหรือเป็นประชาชนธรรมดาสมมติว่าถ้าเกิดว่าเหตุการณ์สมมติตอนที่เป็นประชาชนธรรมดาเนี่ยอย่างกรณีของคุณช่อเนี่ยมันก็ยังเป็นที่ถกเถียงเป็นข้อสงสัยอยู่ว่าเอ๊ะนะครับขณะที่ดำรงตำแหน่งนะครับคุณช่อไม่ได้ทำเหตุการณ์นี้ แต่คุณช่อเคยมีการโพสต์เอาไว้เมื่ออดีตนะครับโพสต์ใน Facebook ก็อย่างที่บอกว่าโลกโซเชียลมันสามารถบันทึกข้อมูลเอาไว้ได้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยถูกต้องไหมแล้วเอามาตรงเนี้ยมันใช่หรือเปล่ามันถูกต้องหรือเปล่าก็คือเอาความผิดย้อนหลังมาที่ยังไม่ได้ลงตำแหน่งเนี่ยมันมันถูกต้องไหมนะครับมันถูกต้องไหมอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือเป็นที่ถกเถียงกันก็อย่างที่ผมบอกว่าวันนี้ประชาชนสามารถวิพากษ์วิจารณ์และถกเถียงกันนะครับนำเสนอไอ้แนวคิดของตัวเองความคิดของตัวเองนะครับเพราะอย่างที่บอกว่าวันนี้บางครั้งเนี่ยต้องบอกก่อนว่า รัฐธรรมนูญฉบับนี้ รัฐธรรมนูญฉบับนี้เป็นรัฐธรรมนูญที่สร้างขึ้นมานะครับสร้างขึ้นมาโดยนะครับเผด็จการรัฐประหารหรือคสช.เป็นคนร่างขึ้นมานะครับคนคนร่างขึ้นมาแต่เอามาบังคับใช้กับใครแล้วถามว่าวันนี้ถ้าบังคับใช้กับทุกคนคำถามคือนะครับอย่างที่บอกว่าชี้หน้าด่าพระ ผิดจริยธรรมไหมอ่าอย่างเงี้ยนะครับไปเข้าไปพัวพันกับ สิ่งผิดกฎหมายนะครับผิดจริยธรรมไหม เข้าไป เกี่ยวกับเรื่องของยาเสพติดผิดจริยธรรมไหมนะครับ ฝากนะครับคนรู้ใจของตัวเองเข้ารับราชการผิดจริยธรรมไหมอย่างเงี้ยนะครับต้องมีอะไรที่อะไรอย่างที่ประชาชนต้องออกมาตั้งคำถามแต่ก็อย่างที่บอกว่าวันนี้เราก็ต้องติดตามข่าวสารแล้วก็ติดตามข้อมูลกันไปก็อย่างที่บอกว่าแต่ละคนที่โดนตอนนี้นะครับ เขาเรียกว่าโดนในเหตุการณ์ที่ต่างๆกันนะครับเหตุการณ์ที่ต่างๆกันซึ่งแน่นอนครับว่าเหตุการณ์ต่างๆกันอย่างกับเรื่องถ้าเกิดว่าของการครอบครองเรื่องของที่ดินเนี่ยอันนี้มันทำให้รัฐเสียผลประโยชน์อันนี้สมควรจะโดนนะครับอันนี้สมควรจะโดนต้องบอกก่อนเพราะว่ามันทำเขาเรียกว่าสิ่งไหนก็แล้วแต่เนี่ยนะครับที่นักการเมืองทำเนี่ยแล้วทำให้ประเทศชาติเสียประโยชน์นะครับเสียหายกับประเทศชาติอันนี้มันสมควรจะโดนเพราะมันชัดๆเลยว่ามันโดนแต่ไม่ใช่ว่าผิดจริยธรรมอย่างเดียวต้องผิดกฎหมายอาญาด้วยนะครับผิดกฎหมายอะไรๆด้วยมันไม่ใช่วันนี้เฮ้ยผิดจริยธรรมแต่กฎหมายอาญายังไม่รู้จะไปยังไงเลยกฎหมายอาญาไม่ได้ผิดก็งงเหมือนกันนะครับกับสิ่งนี้ก็ต้องรอดูนะครับอันนี้คือข้อมูลที่เอามันนำเสนอให้ประชาชนทุกคนนะครับได้ลองพิจารณากันดูอย่างที่บอกย้ำเตือนเสมอว่าวันนี้เราในฐานะประชาชนสามารถวิพากษ์วิจารณ์ได้ในสิ่งที่เกิดขึ้นกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแต่เราอย่าทะเลาะกันเองนะครับเราอย่าทะเลาะกันเองนะครับเราอย่าทะเลาะกันเองเราไม่เราอ่าเขาเรียกว่าอะไรเรา ชอบพรรคการเมืองไหนสนับสนุนนักการเมืองคนไหนเราไม่จำเป็นจะต้องไปปกป้องเขาจนต้องไปทะเลาะกับอีกฝ่ายนึงนะครับสำหรับผมผมบอกเลยว่าผมไม่ทะเลาะกับใครครับแล้วก็ใครก็แล้วแต่นะครับที่มาเม้นนะครับแสดงความคิดเห็นในคลิปที่ผมทำถ้าในเนื้อหานะครับความแตกต่างจากเขาเรียกว่าอะไรคนละแง่คนละนี่กับผมก็ตามสบายเลยครับผมไม่เป็นการไปตอบโต้อยู่แล้วเพราะผมถือว่าแต่ละคนสามารถที่จะนะครับแสดงความคิดเห็นในมุมของตัวเองได้นะครับแต่ก็อย่างที่บอกว่าก็ต้องเคารพการแสดงความคิดเห็นของผมด้วยเพราะผมก็แสดงความคิดเห็นในมุมของผมนะครับซึ่งผมก็แสดงความคิดเห็นนักการเมืองพรรคการเมืองนะครับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นซึ่งแน่นอนครับมันเป็นสิทธิ์ที่ผมจะสามารถจะทำได้แต่ความคิดผมก็คือความคิดผมความคิดของคุณจะแสดงความคิดเห็นนะครับของคุณอันนี้ก็เป็นสิทธิ์ของคุณเหมือนกันมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ